รู้สึกแบบไม่อยากจะอยู่แล้วโรบแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยากนะคบกันอยู่แล้วเง <ฮะ S 1> หายเยอะแล้วลคนนี้ก็ไปหาหมอก็บอกวปอเป็นโจทย์พอไว้อีกสักพักหนึ่งก็อาการหนักตึงออกะเข้าโรงพยาบาลอาการหนักนี่คือมันหนักยังไงบ้างคะพี่ได้ออกมาเป็นเลือดหมอบอกว่าใหา้ญาติทำใจว่าการ50 50ค <c ười> ือเราตายได้เลย แล้วคนนี้แฟนก็เลยเจิดูใน Google ใน t i k t ต็อกอันนี้รักษาโรคนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยจากที่ว่าไอเยอะๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยไอแล้วเต็ม10คะแนนพี่ดาให้บร้านยูคอกี่คะแนนดีคะ2ี่เลยว20เลยนะโอ้ยใจมากเลยนะสวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบร้านแบนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอไซโยค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วันนี้นะคะก็นั่งอยู่กับลูกค้าท่านนึงค่ะ ใครที่มีอาการของโรควัณโรคนะคะหรือคนใกล้ตัวนะคะเป็นโรคนี้อยู่นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมีทางออกให้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะเด,เดี๋ยวช่วยแนะนําตัวหน่อยคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทําอาชีพอะไรอยู่ค่ะชื่อดาลัสมีค่ะอายุเท่าไหร่แล้วน,นะคะ32ค่ะค่ะพี่ดาคะก่อนที่เราจะมาเจอบาลานยูคอร์มันอาการมันเป็นยังไงก่อนคะหอมากเลยหอเยอะอแล้วคราวนี้ก็เลยแฟนก็เลยดูในติ๊กต๊อก แล้วอันนี้มันก็บอกว่ารักษาได้จริงอะไรเงี้ยก็เลยแฟงก็เลยสั่งมาทีนี้เราเด็นรอบที่สามแล้วก็คือเรียกว่าทานมานานมากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวชูขอย้อนกลับไปตอนที่มันมีอาการเริ่มแรกหายเยอะแล้วคนนี้ก็ไปหาหมอหมอกเลยเอ็กซเรย์ก็บอกว่าปอดเป็นจุดแล้วคนนี้เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นไหลแรงอะไรอย่างงี้หนูก็ปล่อยพอปล่อยไปปุ๊บสักประมาณปีกว่า อาการก็จะไอขึ้นมาค่ะไอเยอะมากแล้วครนี้ก็จะเหนื่อยจะหอบค่ะแล้วก็พอไว้สักพักหนึ่งก็อาการหนักค่ะตึงเข้าลรงพาบาลเลยอาการหนักนี่คือมันหนักยังไงบ้างคะพี่ดาไอออกมาเป็นเลือดแล้โอ้โหนะคะมีเหตุการณ์อะไรที่มันมันรุนแรงสุดไหมคะพี่ดาคะที่แบบไม่ไหวแล้วจุดนั้นไม่ไหวแล้วก็ตึงกระจอกปอดเลยค่ะเจาะปอดค่ะค่ะวันนั้นเขาบอกว่า ให้เราอะจ่อปอดนะแล้วก็เนี่ยเราอะเซ็นเซ็นยินยอมเองเลยว่าเราจะรักษา <ฮะ S 2> แล้วก็นี่เขาก็จะจ่อปอด <ฮะ S 2> แล้วก็เนี้ยหมอบอกว่าให้ญาติทำใจว่าการ50 50บหให้ญาติทำใจคือแบบว่าถ้ามีคนเซ็นให้อ่ะคือเราอะไม่รอดแล้วคือเราตายได้เลยตอนนั้นสภาพจิตใจพี่ดาเป็นไงบ้างแบบไม่ดีเลยอะแบบ เหมือนกับไม่มีอะไรจะจะเสียแล้วอะทีนี้การรักษาผ่านมาค่ะค่ะก็สุข่านไปได้ด้วยดีค่ะพอออกมาจากโรงพยาบาลคุณหมอได้ให้ยาแล้วก็ให้ให้ให้แล้วก็นี้เขาบอกว่าเหลือยเดือนเดียวก็จะหายขาดแล้วค่ะแล้วก็นี้เราก็ไม่ไปเราก็ไม่ไปเราก็ปล่อยเพรามาถึงไม่ไปอะคะพี่ดาก็มีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ไปอฮะแล้วาวนี้ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆตอนที่เขาเจาะปอดอะเขา เอาสายอะยัดเข้าไปในคอ,อแล้วจะมีอะไรดำๆอ,อ้อมาเต็มเลยประมาณสามถุงอืมแต่พิดาได้ถามไหมคะว่าอันนั้นคืออะไระได้ถามคุณหมอตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยค่ะแบบไม่มีไม่มีแบบสต,ติอะไรเลยเหมือน<า>ว่าเหมือนคนใกล้จะตายแล้วเหมัอนกระเบรืรอไปเลยนคะคะทีนี้มันมันถึงจุดไหนคะพิดาที่ฉันต้องเพิ่งอาหารเสริมแล้วเพราะว่ายาหมอเอาไม่อยู่แล้ว ก็แบบไอมันก็หาขึ้นมาอีกแล้วคนนี้แฟนก็เลยเสิร์ชดูใน g ูเกิลไอ t ิ o k คอกแล้วคนนี้เขาก็สอบถามว่าอันนี้รักษาโลคนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วคนนี้แฟนบอกว่าได้ก็เลยโทรสั่งยาแล้วเราทานไปกี่กระปุกเราถึงรู้สึกว่าอาการมันเออดีขึ้นฉันรู้สึกสดีขึ้นอือเดี๋ยวพี่ลาช่วยขยายความคําว่าดีขึ้นหน่อยว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างจากที่ว่าไอเยอะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไอแล้วค่ะอ้าถ้าเกิดว่าอากาศเย็นจัดอย่างเงี้ยก็จะมีอาการไอนิดหน้อยเหมือนกับว่าอากาศมันเปลี่ยนค่ะเราก็จะไอค่ะเวลาฝุ่นเนียเยอะก็จะมีอาการไอบ้างแล้วเรายังต้องทานยาคุณหมอควบคู่ไม่ได้ทานแล้วค่ะไม่ทานตอนนี้จะกินยานี้อย่างเดียวก็คือใช้เวลายุคออย่างเลยในการบำรุงสุขภาพนะคะพี่ดาชิวถามนิดนึงว่าพอคุณหมอแจ้งว่าเรามีอาการของโรควัณโรคเนี่ย แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบไม่อยากจะอยู่แล้วเหมือนกับโลกแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมีคนลังเกียจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยบอกใครใครรู้ก็จะบอกแค่ว่าเป็นโรคปอดอะไรอย่างเงี้ยจะพูดแค่นี้ค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ดีเลยที่มาเจอตัวบาลานซ์ขอนะคะ อยากให้พิดานะคะช่วยฝากหน่อยละกันเพราะว่าเผื่อบางคนนะคะที่มีอาการของโรควันโลโรคนะคะหรือว่าคน oh. รอบข้างคนที่คุณรักนะคะมีอาการไอหนักไออย่างรุนแรงนะคะจากภาวะของโรควันโรคนะคะอยากให้พิดาช่วยฝากให้เขามาทานตัวบาลานยูคอนนะคะใครที่มีอาการก็ทานยานี้ได้เลยนะคะรักษาได้จริงนะคะเพราะว่าพิดาก็สูน์นมาแล้วเนาะ,ะนะคะชิวถายมีข้อนึงค่ะพิดา ราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ไม่แพงค่ะตอนตอนแรกก็ก็ว่าแพงอ่าใช่เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะลองกินก็เลยว่าแพงค่ะพอมากินดูก็มันก็คุ้มประมาณประมาณกี่กระปุกนะคะพี่ดาที่ที่รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นนั่นกระปุกแรกก็ดีขึ้นแล้วก็ก็กินมาเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็ไม่หายเลยค่ะแล้วพออากาศเปลี่ยนก็อืพอพออากาศเปลี่ยนมันก็ช่วงนี้แหละจะต้อง อาจจะต้องเพิ่มขึ้นเป็น2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิดานะคะเต็ม10คะแนนพิดาให้บร้านยูค็อกกี่คะแนนดีคะ20่สิบเล้ยี่เลยแล้ว ใจมากเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพิดามากเลยนะคะที่เปิดใจให้บรลานยูคอร์ดูแลสุขภาพร่างกายนะ,ะชิวก็เลยเอาบรลานยูคอร์นะคะมามออให้พี่ได้ซ้มกะปลูกเลยนะคะเป็นการดูแลสุขภาพอย่างต่อเน,นื่องเลยนะคะสําหรับใครนะคะที่มีอาการไอหนักๆนะคะไม่ไหวแล้วนะคะ <c oughs> ก็สามารถสั่งซื้อบรลานยูคอร์นะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบรลานยูคอร์นะคะจะเข้าไปเสริมสาร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะนะคะ,นะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอคะ่ะ ให้แฟนให้แฟนสัมภาษณ์ด้วยไปเเหมือนแฟนอยากพูดอะไรที่ว่าผมบอกกระปุกแรกมันดีจริงแฟนผมเหนอยน้อยอายน้อยนี่แฟนผมไปเจออีกตัวหนึ่งราคาถูกกว่ามันสองกระปุกหรือสามกระปุกสองกระปุกสองกระปุกสามแล้กสิบสั่งมาเพราะผมไปอ่านตัวยาแล้วพอเทียบกับอันนี้เหมือนฟ้ากับเหวอะแฟนผมสั่งมาไม่ได้ปรึกษาไงถามหย่อยว่าทำไมถึงเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าผู้ชายเองผู้ชายจะไม่ใช่คนสั่งเองนะใช่ผมเป็นคนสั่งเองผมไป เพราะมาล่าสุดที่สั่งครั้งแรกเลยคือไปหมุไปหาหมออืไปหาหมอแล้วหมอเอกเซบอกว่าคือเปอดเรามันเริ่มเริ่มอาการเริ่มเริ่มไม่ดีขึ้นแล้วพอไปเอกเ์มาอะไรนี้ผมมาดูเอกเ์ปุ๊บผมเซิร์ชใน Google เลยหาตัวยารักษาแล้วเว็บพี่คือเป็นเว็บแรกที่มันเด้งขึ้นมาอก็ลองพอลองเราก็ลกดเข้าไปดูไปอ่านข้อมูลไปอะไรปุ๊บผมไปทักแอดไลน์และทักไปหาก่อนเลยแล้วก็ให้ส่งไลน์ตัวแทนมาอีกคนนึงนี่ผมทักไป ก็เลยอ่ะลองดูก <serving> <in eating> <k sob den> ่อนรอบแรกรู้สึกจะสั่งมาสองกระปุกเอามาลองนคือเหมือนเอามาลองดูก่อนครับกินไปแฟนผมกินได้มันสองอาทิตย์อจากที่ว่าไอหายเป็นกิบเมฆเลยอแล้วจากที่ว่าทํางานอะไรแล้วมันมันเหนื่อยจะกลายเป็นไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับเข้ามาก่อนใช่ใช่คือเหนื่อยน้อยลงอ่รื่องหนึ่งนั้นมาผมก็เลยพอยาแฟนหมดปุ๊บผมก็เว้นช่วงคือเหมือนกับว่า จากที่แรกนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะทางตัวแทนเขาบอกให้ผมแนะนํากินยาตัวเนี้ยคู่กับยาหมอ,อผมพูดคําขาดเลยผมจะไม่กินยาผมจะไม่แต่งกินยาหมอ,อเพราะ <c oughs> อะไรในความคิดของผมนะหมอเหมือนยันไข้ครับอ่าสู้ว่าเราเราในเมื่อเราเราสนใจยาตัวเนี้อ่ะสู้ว่าเอ้ยเราลองเลยดีกว่าเราคอนแทคกับมันไปเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงค่ะแล้วผล ผลสิ่งได้กลับมาเออมันคุ้มกับเงินถึงแม้มันจะแพงจริงรอบแรกผมจะพูนไปแป๊บเลยยับยาไปนะไอ้ทค่มั้นโคตรแพงกระปุกแม่งแค่นี้แล้วมันจะคุ้มป่ะวะกระปุกนึงไหมเฮ้ยแต่มันดีจริงถ้าไม่ดีจริงผมไม่สั่งมาตลอดหรอกเกือบสองปีโอ้สองปน่าดีนะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาฝากกันนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่บล็อนดันทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะเป็นหนักนะคะแล้วค่อยรักษานะคะวันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้ค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พิดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ